หากพูดถึงการถ่ายทำภาพยนตร์แล้วแล้วก็ เราเชื่อว่าหากเป็นสมัยก่อน ใครหลายๆคนอาจจะคิดว่าการทำเรื่องแบบนี้นั้นเป็นเรื่องยาก เนื่องจากอุปกรณ์ที่มีความแพงและการควบคุมที่ต้องใช้ความชำนาญถึงจะเข้าใจ แต่ถ้าว่าหากมาพูดถึงเรื่องนี้ในปัจจุบันแล้วแล้วก็ สิ่งสิ่งนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องปกติไปทันที เพราะในสมัยนี้อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์นั้น มีราคาลดลงเป็นอย่างมาก แถมยังสามารถเข้าถึงกลุ่มคนได้ทุกเพศทุกวัยและอีกด้วย และหนึ่งในสิ่งที่สามารถยืนยันคำพูดนั้นได้ดีที่สุดก็คือ กล้องถ่ายภาพ และเพราะการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นนี้เอง ส่งให้ในโลกภาพยนตร์ได้เริ่มเกิดหนังแนวทุนต่ำหรือการใช้กล้องมือถือถ่ายไปถ่ายมาเองมากขึ้น แถมด้วยความสมจริงในวิธีการถ่ายทำแบบนี้ทำให้มีหนังหลายๆเรื่องเลย ที่ได้เลือกนำเอาวิธีถ่ายแบบนี้ไปรวมกับเรื่องราวสยองขวัญจนทำให้มันกลายเป็นหนังสยองขวัญแนวถือกล้องถ่ายเกิดขึ้น ซึ่งเพราะความน่าสนใจในจุดนี้เองทำให้ในครั้งนี้ เราขอพาทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวของ ห้า อันดับหนังผีแนวถือกล้องถ่ายกัน ซึ่งแต่ละเรื่องจะทำให้คุณหลอนขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยครับ หนึ่งในแนวรายการทีวีที่คอหนังผีมักจะชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือการเข้าไปสำรวจยังสถานที่ที่เคยมีประวัติหลอน และเรื่อง Grave Encounter นี่เอง ก็คือเรื่องราวของบรรดาเหล่าคนในทีวีเหล่านั้น ซึ่งพวกเขาได้ตัดสินใจเข้าไปถ่ายทำในโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง ที่มีเสียงล่ำลือถึงความหลอนมากมาย จนในที่สุดพวกเขาก็ได้พบว่าเสียงล่ำลือนั้นคือของจริง ซึ่งเราบอกได้เลยว่าเรื่องนี้นั้นอุดมไปด้วยฉากหลอนต่างๆมากมาย นอกจากนั้นแล้ว เรื่องยังเพิ่มความลุ้นระทึก โดยการทำให้เส้นทางต่างๆในเรื่องนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับตอนแรกที่เขาเข้ามา จนทำให้บรรดาเหล่าทีมงานจะต้องหาทางออกใหม่ แถมระหว่างนั้นก็มีวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในที่นั้นๆ คอยโผล่ออกมาไล่ล่าอีก และนั่นเองจึงทำให้เรื่องนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โคตรหลอนไม่แพ้เรื่องไหนๆเลย หากนึกถึงกรุงปารีสแล้วแล้วก็หลายๆคนคงน่าจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงาม แต่สำหรับสาวนักโบราณคดีคนหนึ่ง เธอกลับไม่ได้มองแบบนั้น เพราะเธอได้ค้นพบว่าใต้กรุงปารีสแห่งนี้มีเบาะแสถึงเรื่องราวศิลานักปราชญ์ที่ผู้ครอบครองสามารถใช้มันได้สารพัดนึก และนั่นเอง จึงนำมาสู่การฟอร์มทีมสำรวจเส้นทางใต้ดินของกรุงปารีส ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ดูลึกลับน่ากลัวขึ้นไปอีกหลายเท่า นั่นก็คือ บรรยากาศใต้ดินของเมืองปารีส ที่มันทั้งมืดและแคบชวนอึดอัดมากซะเหลือเกิน แถมยิ่งตัวนางเอกใกล้ค้นพบศิลานักปราชญ์มากขึ้นเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งเจอกับเรื่องสุดสยองมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเพราะความอึดอัดของเนื้อเรื่องที่มาประสานกับการถือกล้องถ่ายไปถ่ายมานี่เอง จึงทำให้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ชวนหายใจไม่ทั่วท้องเลย ไม่ใช่เพียงฝั่งอเมริกาเท่านั้น ที่จะมีภาพยนตร์แนวนี้ออกมา แต่ประเทศโซนเอเชียของเราอย่างญี่ปุ่นเอง ก็สามารถสร้างหนังแนวนี้ออกมาได้อย่างน่ากลัวไม่แพ้กัน และเรื่องนั้นก็คือเรื่อง NOROI The Curse อาถรรพ์ตำนานสยอง โดยเรื่องนี้จะเล่าถึงโคบายาชิ ที่ได้ออกเดินทางรวบรวมเรื่องราวลี้ลับทั่วญี่ปุ่น จนกระทั่งเขาได้พบว่าเรื่องราวที่เขารวบรวมมานั้น บ่งชี้ไปที่ปีศาจที่มีชื่อว่าคากุทาบะ ซึ่งเจ้าเรื่อง NOROI The Curse ถือว่าเป็นหนังผีอีกเรื่องที่ใครหลายๆคนยอมให้มันติดท็อปของหนังประเภทนี้เลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องสามารถเล่าออกมาได้อย่างสมจริง จนทำให้หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องจริง แถมความน่ากลัวที่ใส่มาในเรื่องก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้น ตามปริศนาที่คลี่คลายได้ รวมถึงการลำดับเรื่องก็ดี จนทำให้มันไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นท็อปหนึ่งในใจของหลายๆคน ไหนๆเรื่องที่แล้วเราพูดถึงภาพยนตร์ทางฝั่งเอเชียกันไปแล้ว จะไม่พูดถึงภาพยนตร์ในบ้านเราก็คงจะไม่ได้ เพราะบ้านเราก็มีภาพยนตร์แนวนี้อยู่หนึ่งเรื่องที่ทำออกมาได้หลอนจิตไม่แพ้กัน และเรื่องนั้นก็คือร่างทรง ภาพยนตร์ที่เล่าถึงเรื่องราวของป้านิ่ม ที่เป็นร่างทรงของย่าบายันที่ใครหลายๆคนต่างนับถือกันในหมู่บ้าน แต่แล้วเรื่องราวประหลาดก็เกิดขึ้นกับมิงหลานสาวของเธอ ซึ่งบอกเลยว่าในช่วงครึ่งแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยบรรยากาศของหมู่บ้านและวิธีการเล่าเรื่องที่เป็นธรรมชาตินั้น สามารถสะกดคนดูได้อย่างอยู่หมัด แถมความหลอนและความน่าสงสัยชวนวิเคราะห์ที่ค่อยๆทยอยใส่มา จนไปถึงบทสรุปของเรื่องราว ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราชวนใช้จินตนาการได้หลากหลายเลยทีเดียว นี่คือหนังแนวถือกล้องถ่ายที่โด่งดัง จนกลายเป็นตำนานของหนังแนวนี้ และยืนอยู่แถวหน้ามาตลอด โดยแทบไม่มีเรื่องไหนที่จะล้มลงได้เลย คือ The Blair Witch Project นั่นเอง เรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องราวของนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ที่ออกสืบหาตำนานแม่มดแบลร์ในป่าแห่งหนึ่ง และในระหว่างที่กำลังสืบเรื่องราวพวกนี้อยู่นั้น พวกเขาก็ได้พบว่ามันมีเรื่องราวความสยองกับกลุ่มพวกเขาเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจุดเด่นของเรื่อง The Blair Witch Project นั้นไม่ได้เกิดในยุคที่มีโซเชียลมากมายขนาดนี้ จึงทำให้การโปรโมทของภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นกลายเป็นการทำให้คนเข้าใจผิด คิดว่าทั้งหมดนี้มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง แถมบรรยากาศในเรื่องที่รายล้อมไปด้วยป่า ก็ทำให้ตัวเนื้อเรื่องดูน่ากลัวขึ้นมามากๆ เมื่อถูกเข้ามาผสมผสานกับความสยอง พอเห็นแบบนี้ใครมีกำลังใจที่อยากหยิบก็ออกไป ยังสถานที่ที่มีประวัติเพื่อถ่ายทำเลียนแบบเรื่องราวเหล่านี้บ้างไหม ซึ่งถ้าคุณอยากทำเลียนแบบมันก็ไม่ผิดหรอก แต่เราอยากย้ำเตือนเอาไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว คนน่ากลัวยิ่งกว่าผีนัก แต่ก่อนที่จะลุกกันไปนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเนื้อหาในครั้งนี้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำ อี พี ต่อไปกันด้วย ส่วนใครที่มีภาพยนตร์แนวนี้ในใจ นอกเหนือจากที่เราบอก ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย สำหรับวันนี้พวกเราต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ